เพราะฉะนั้นการปลูกพืชวันนี้พรุ่งนี้เก็บขายต้องทำนะต้องทำพอตอนอาจารย์พูดอย่างนี้เสร็จหลายคนตกใจเฮ้ยอาจารย์มึงพูดเล่นเปล่าวะ มึง ปลูกคะน้าวันนี้หมายถึงว่าต้นคะน้าเนี่ยยังหยอดเม็ดวันนี้ พรุ่งนี้เนี่ยเกษตรกรพรุ่งนี้ยังไม่งอกเลยอะแต่ของมึงบอกมึงหยอดวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้มึงเก็บขายแล้วเหรอบอกใช่ ใช่พรุ่งนี้โตขึ้นใหญ่ ขายได้ เอ้ยมันทำได้ไงวะ แต่จริงๆแล้วอาจารย์ขอยอมรับตรงๆนะตัวอาจารย์ไม่ได้คิดเองหรอก แต่เพียงว่าตัวอาจารย์เนี่ยก็ดู Clip ของต่างประเทศ พอดู Clip ของต่างประเทศแล้วอาจารย์ดูคนละแนว ในฐานะเราเป็นวิศวกรเนี่ยเราดูคนละแนว นะเกษตรกรหรือนักวิชาการเกษตรก็ดูว่าโอ้โหแม่งเทคโนโลยีอย่างนี้แม่งน่าสนใจมากอะไรเงี้ยแต่ในฐานะที่ตัวอาจารย์เนี่ยออกแบบไอ้ตัวเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยอาจารย์ดูเฮ้ยแม่งเทคโนโลยีแม่งปกติมาก ง่ายมากสบายสบายทำเองใช้ได้เลยสบายสบายแต่สโคปแม่งใหญ่แค่นั้นเองนะ เดี๋ยวพวกเราดูเนี่ยพวกเราจะมีความรู้สึกโอ้โหแม่งต้องลงทุนเป็นหลายหลายพันล้านแน่อะไรเงี้ย มันอาจจะอย่างนั้นก็ได้นะแต่จริงๆแล้วสมมติเราทำเองแล้วเราเข้าใจเนี่ยมันลงทุนอยู่ไม่กี่หมื่นบาทหรือไม่กี่แสนบาทก็จบละ แล้วก็ทำได้อย่างนั้นแต่ที่อาจารย์สนใจก็คือเฮ้ย วิธีการมันกำลังจะบอกว่ามันปลูกพืชวันนี้นะ แล้วพรุ่งนี้เก็บขายได้ แต่ใน Clip อันนี้ต้องขออภัยนะครับ มันไม่ใช่ปลูกพืชวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก็บขายไม่ใช่ แต่มันของมันเนี่ยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะดูกันนะ ของมันปลูกพืชวันนี้ นะแล้วตอนเย็นเก็บขายเลยตอนเที่ยงเก็บขายเลย